เด็กเกรียนอยากเป็นเซียนการ์ด การ์ตูนสนุกนะฮะเต๋อ เต๋อ เต๋อ
อ้าวเมื่อลอยแบบนี้สงสัยคิดอะไรอยู่เหรอครับน้องเต๋อต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ตา ตา
โอ้โหนะอยู่กันแค่นี้จะตะโกนทำไมเนี่ย
เรียกมาเป็นร้อยรอบแล้วไม่เห็นสนใจมีปัญหาอะไรหรือเปล่าปรึกษาได้
ผมอ่ะไม่มีปัญหานะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าชวนดูการ์ตูนชวนเล่นการ์ดมาเหอะผมไม่กลัวหรอก
เอ้ยมีอะไรวะเนี่ยตั้งแต่กลับมาจากอีเวนต์การ์ดเกมคราวก่อนนี้ดูมีอะไรแปลก
ไม่มีไม่มีไม่มีจริงๆนะ
ๆเหมือนคน in love อยู่เหรอเนี่ยเฮ้ยมีความรักหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยมีความรักอะไรบอกมา
ผมจะไปมีความรักอะไรอ่ะนะ
พี่คนนี้นี่มีประสบการณ์ความรักมานับไม่ถ้วนไม่อยากจะคุยอกหักมาตลอดเลยครั้งล่าสุดอยู่ๆก็ไปแต่งงานเล่นการ์ดกันมาด้วยกันแท้
นะนะเย็นไว้นะ
ๆกอดหน่อย
อยู่ดีๆก็พาดราม่าซะงั้นเลยนะครับพี่เมพ
เด้
ครับพี่
ทำไมมันดูเคร่งเครียดกันจังเลยเพิ่งกลับจากอีเวนต์ไม่ใช่เหรอน่าจะเพิ่งเคลียร์งานไปไม่ใช่เหรอ
โห เคลียร์อะไรละพี่เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานจันทร์มาก็ต้องทำงานและงานเท่าเดิมเพิ่มเติมก็มีแต่งานถ้าไม่ได้พลอยมาช่วยนี่ผมว่าวิกฤตกว่านี้เยอะเลย
อืม
งานเยอะขนาดนี้เพราะว่าพลอยก็เริ่มวิกฤตแล้วนะคะ
แหมตลกแล้วพักเบรกดีกว่าฝ่ายการ์ดเรา
เย้
เฮ้ย
มีใครสนใจจะไปเล่นการ์ดกันไหมคะ
เฮ้ยวิกฤตขนาดนี้ โทรหามนุษย์ว่างงานแห่งปีดีกว่า
เริ่มต้นเลยครับน้องเต๋อนี่คือ life point เราจะมีพลังสิบก่อนนะฮะ
นี่คือไอเทมวางทับแฝดวาง
เราโจมตีศัตรูตรงกลางตีเข้าไปตีเข้าไป
นะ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 
อะไร
นะสอนอะไรไม่เห็นรู้เรื่องไม่เห็นรู้เรื่องไม่เห็นรู้เรื่องพี่สาวแม่งสอนรู้เรื่องอีก
นี่ไงบัดดี้ไฟ อะไรนะอะไรนะอะไรอะไรสาวสาวไหนสาวไหนอ่าอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ สวัสดีครับคุณเดย์ผมลูกพี่เจ้าสุริยันเมพขิงคิงแมนรับสายครับ
ไม่พิงขิง ว่างว่าวันนี้เดี๋ยววันนี้มีอะไรให้ช่วยนิดนึง
อ๋ออยากให้ไปช่วยงานที่ออฟฟิศเนื่องจากเป็นการทดแทนบุญคุณที่คุณเดย์เคยสอนผมเล่นการผมจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ
ได้ได้ได้อ่ะวันนี้เลยนะ
จ้าโอเคเจอกันสวัสดีครับผมประชืบ
นะน้าจะไปไหนอะครับ
อ้าว ไปบริษัทเคียนคิดครับจำพี่เดย์ได้ไหมพี่เดย์
บริษัทคิดแอนคิด
ใช่บริษัทการเกมที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยฮะ
ถ้าเราไปแล้วก็จะเจอพี่สาวพี่สาวคนนั้นไม่อยู่ทำไง
อะไรอะไรบทอะไรครับเจอสาวอะไรนะอะไรนะ
เออนะงั้นเออ
ครับ
ผมไปด้วยได้ไหม
อะไรก็ก็เฝ้าบ้านไปสิ
ถ้าน้าไม่ให้ผมไปนะผมจะโทรฟ้องแม่เลยว่าวันๆเนี่ยน้าเอาแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ผมกินทิ้งผมอยู่บ้านคนเดียวอะไรก็
โอเคหุบปากไปด้วยกันเดี๋ยวนี้ไปแต่งตัวเลยป่ะ
นะ
อะไร
ผมไว้ใจน้าได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไว้ใจได้ดิโบราณเขาบอกไว้ว่าตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
โอ้โหนะแต่ตามหลังผู้ใหญ่อย่างน้าหมาจะกัดตามหลังผู้ใหญ่อย่างน้าหมาจะกัด
ถึงแล้วครับหลานเต๋อนี่คือออฟฟิศของบริษัทคิดแอนคิดก่อนจะเข้ามานะครับต้องแบบนี้
นะครับ
ครับอ๋อกดกิ่งก่อนโอเค
อ้าวเต๋อ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อผมมาเป็นเพื่อนน้าครับ
อ๋อเราโอ้ยพี่ก็นึกว่าเต๋อมาหาพี่ซะอีก
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะโอ้ยผมมาด้วยทั้งคนหนึ่งลืมผมไปหรือเปล่าครับผม
ถ้าแค่ริ้วลอยได้เหรอคะ
สภาพมอมแมมมาแบบนี้ เป็นใครก็คิดไม่ต่างจากน้องพลอยหรอกนะครับ
งั้นเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
จะมัวเก๊กหล่อทำไมล่ะครับพี่เมฟเข้าไปข้างในกันหมดแล้ว เออ
อ้าว ไปไม่รอเลยโอ้โห คุณเดย์อยู่ไหนนะช่วยงานคุณเดย์ก่อน คุณเดย์คุณเดย์อยู่นี่นี่เองคุณเดย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
ผมตามหาคุณเดย์ทั่วเลยฮะออฟฟิศนี่กว้างมากครับผมไปที่ชั้นแปดสิบเก้าชั้นเก้าสิบแปดไม่เจอคุณเดย์เลยทำไมอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
มีชั้นเดียวเองนะไปไหนมาเนี่ย
อ๋อออฟฟิศนี้มีชั้นเดียวเมื่อสักครู่นี้ผมเจอสาวน้อยแสนสวยคนหนึ่งครับนางฟ้าแน่ๆเลย
ครับ นางฟงนางฟ้ามีที่ไหนกันเล่า
มี
ไม่มีงานเต็มโต๊ะเลยมาช่วยกันก่อน
ผม เอา อยากเจอน่ารักอ่ะ
ทำงาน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 
ไม่เอา
งั้นตอนนี้เราว่างแล้วเต๋อมาเล่นการ์ดกับพี่ดีกว่าเต๋อรู้จักเกี่ยวกับการ์ดหรือยังอะ
นับตัวประหลาดชวนผมเล่นแล้วแต่ผมไม่ค่อยเข้าใจอะครับ
รอบเนี้ยเดี๋ยวเรามาเล่นกัน เต๋ออาจจะแบบอยู่ๆก็กลายเป็นเซียนการ์ดขึ้นมาเลยก็ได้อาจจะชนะพี่เลยก็ได้นะรอบเนี้ย
โอ้ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกโอ้โหพี่พลอยทั้งน่ารักใจดีแถมเสียเวลาสอนผมเล่นด้วย
งั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักการ์ดกันใหม่ดีกว่า จะมีทั้ง monster item เวทมนต์แล้วก็นี่จะเป็นท่าไม้ตาย ใช่คร่าวๆก็ประมาณนี้
เป็นใครก็ตั้งใจเรียนแบบนี้เหมือนกันนะครับ อิจฉาน้องเต๋อจุงตะมุตะมิจริงๆนะครับ
น่ารักอะครับผมอยากรู้จักผมว่าน้องเขาต้องเป็นพนักงานที่นี่แน่ๆเลยอะครับ
เอ๊
นางฟ้าน่ารัก
น่าจะเป็นนักศึกษาฝึกงานหรือเปล่าน่าจะน้องพลอยมั้ง
ใช่แน่ๆเลยครับผมอยากทำงานร่วมกับน้องเขาถ้าเกิดได้เขามาเป็นกองเชียร์นะฮะชีวิตเซียนการ์ดของผมเนี่ยคงจะมีสีสันมากขึ้นแน่ๆเลยครับผม
เออ
แนะนำให้รู้จักหน่อยสิ
พอแล้ว โม้เยอะละรออยู่นี้นะ
อ่ะครับผมได
เดี๋ยวรอทำงานนะอย่าไป้ไหนนะ
โอเค
เข้าน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ได้ครับผม ฮะ นี่มันเต๋อกับน้องนางฟ้าคนนั้นนี่นะเดี๋ยวก่อนครับ ลุก
อะไรผมนั่งก่อน
ลุกเดี๋ยวนี้ มีลุกใช่ไหม คือแบบนี้ครับ เนื่องจากผมปินลูกพี่เจ้าสุริยันเมพขิงขิงแมนมีความปรารถนาอยากจะเล่นกับน้องพลอยสักเกมหนึ่งครับผม
ได้ค่ะมา
จับตาดูความสามารถของน้าให้ดี Let's the fact นี่เป่ายิงฉุบอุ้ยความรักชนะทุกสิ่ง
สุดยอดมุกเสี่ยวต้องคนนี้พี่เมฟเลยครับ ช่วยเชียร์ทั้งสองคนกันด้วยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ สู้ๆครับ
เพื่อโจมตีมาแบบนี้สองหนึ่งศูนย์ โอ้ยจริงไม่จริงว่ะ
ดีใจกับน้องพลอยด้วยนะครับที่ชนะพี่แมบขิงขิงในครั้งนี้น่ารักฝีมือไม่เบาจิ้มจิ้ม
โอ้ยพี่พี่พลอยเก่งอย่างไรครับน้าผมมาอ่อน
ต้องบอกแบบนี้เลยว่าถ้าน้าเล่นจริงกับใครนะก็ไม่มีทางแพ้ใครในโลกล่ะครับผม
โหยเหมือนที่พี่เดย์พูดไปเป๊ะเลยค่ะว่าถ้าสมมติว่าพี่แม่พิงขิงแพ้เนี่ยก็จะบอกว่าตัวเองยังไม่เอาจริง
เออเฮ้ย เออจริงๆก็ก็เป็นจริงจริงๆแต่พูดถึงพี่เดย์ใช่ไหมเออผมต้องมาช่วยงานพี่เดย์งั้นเดี๋ยวไปช่วยงานพี่เดย์ก่อนนะฮะฝากร้านผมด้วยนะจ๊ะน้องพลอยนะฝากด้วยนะครับผมฮะ
ได้
สกปรกสกปรกสกปรกพี่พลอย
เอ้ยนานจังเลยนี่รอนานแล้วเนี่ยโอ้โหทำงานของคุณเดย์เสร็จตั้งนานแล้วเนี่ยน้องเต๋อยังไม่มาเลย ให้เล่นกับสาวแค่นี้อยู่นานเชียวมีอะไรครับลมคมในหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวครับหลานเต๋อครับหลานเต๋อ
โทษนะ
นี่น้านอนอย่างสวยงามไม่เห็นหรือไงฮะ แหมแหมแหมให้เล่นกับสาวแค่นี้อยู่ซะนานทำไมชอบรุ่นพี่เหรอเฮ้ยเฮ้ย
เปล่า ผมไม่ได้ชอบผมแค่อยู่กับพี่พลอยพี่พลอยดูแลผมเป็นอย่างดี
ดูแลดีด่าอ้อมๆว่านะดูแลไม่ดีใช่ไหมพูดแบบนี้เดี๋ยวจะไม่พามาแล้วนะคนนี้น้าจองห้ามยุ่งห้ามยุ่งโอเคป่ะ
โอ้แล้วแต่ผมอ่ะมาเองมาเองมาเองก็ได้ผมมีไลน์พี่พลอยนะมีเปล่าผมอยู่กับพี่พลอยแล้วรู้สึกอบอุ่นมากกว่าอยู่กับคนแปลกหน้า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 อย่างน้า
ถึงพี่เมฟหน้าตาจะแปลกประหลาด แต่ก็รักหลานเต๋อมากมายนะครับ
แต่คิดไปคิดมาก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ตอนนี้เต๋อน่าจะทำให้เลิกติดเกมได้ หันมาติดการ์ดเกม ให้ความสนใจกับโลกภายนอก มีเพื่อนใหม่ๆ มีสังคมใหม่ๆ อาจจะมีคนใหม่ๆ ที่เป็นหลานเต๋อคนดีๆ ก็ได้ เข้าท่า โอเค
ติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้า จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง สนุกป่วนขนาดไหน เปิดรอกันได้เลยนะครับ สนับสนุนความเกรียนโดย Kiss and Kiss